ขึ้นมากินน้ำก่อนเฮาก็บ่ฮู้ขึ้นแล้วเพิ่นบ่ให้ลง
โอ้ โอ้แบบว่าขึ้นมากินน้ำก่อนขึ้นแล้วบ่ให้ลงบัดนี้
เลย
แต่เพิ่นบ่ได้ไหมบ่ได้หยังเฮาบ่
บ่
บ่แบบว่าเพิ่นอยากให้เฮาคันว่าเฮาขึ้นไปแล้วเฮาลงมาบ่ได้แบบนี้บ่ โอ้ประเพณีของอัน คนอันหยังเพิ่นเอิ้น โอ้เป็นแนวนี้เนาะอ๋อ <laughs> เออประเพณีเพิ่น
บ่เป็นหยังบ่เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง
เออ
เพิ่นว่าถ้าคราวหนึงเด้อ เพิ่นไปนำเอาเฒ่าแก่มา
เออ
เต็มเฮือน
เออ โอ้ ตกใจแล้วบ่
เออ
เออ
ทางเฮือนก็กันห้องเรียบร้อยแล้ว
เออแบบเพิ่นกั้นห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เลย
เออบ่แบบย่านแบบว่าเป็นประเพณีของเพิ่นเนาะ ฟ้าเตอท้องฟ้าคือมาเป็นจังซี่เนาะมันนี่คือมืดคือมัวแท้นี่ คือฝนสิตกอันนี้ อากาศทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุขุสุคนพอกันคือเก่าคือเดิมกับซ่องสาวบุญมาพี่น้องเอ้ยพี่ ฟ้า เตอทางพอสร้างคือมาเฮ็ดอันนี้คักแท้อันนี้ เด้อสบายดีเด้อ
สบายดีจ้าจ้า
เอามาผู้เดียวบ่
สองสามแบ่งกันลุงอยู่พุ่นก็อัด
โอ้ยผู้นึงอยู่ทางพ้น
ยันนั้นยังหัวบ่แล้วเพิ่นก่อน
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เพราะยัน
ฟ้าเธอเฮ็ดเสาใหญ่งามแท้อันนี้
งัวยันยัง ยังบ่แล้ว เลย
แต่งคักกะลีนะ
แม่น
อืม
คือบัวใหญ่มาใส่เด้
อืม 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 อืม
แล้วก็ฟันทอดภูเขา
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดโรงเรียนบ่
แบ่งกัน ไปพุ่นสองมาพุ่นสาม้
โอ
ให้มัน ได้เบิดสองอย่าง
โอ้ให้ได้ทั้งสองทาง
แม่น
อืมโอ้ก่อกำแพงแล้วพุ่นบ่เพิ่นสิขึ้นโครง
โอ้ก็อัดตัวนี้แล้วแหละบ่ได้แล้วดอกเพราะว่าเฮาสิจะยองบัวนี่ไว้เพราะว่าเพิ่นยันบัวเพิ่นมีปัญหาอะไรสิก็ไม้ไปขึ้นโค้ง
โอ้กบคักแน่บ่
คือก่อน แม่นปุ๊บ
โอ
แม่นเพื่อความละเอียด
้ <laughs> หักเครื่องทัน
บ่
เลย
ไม้ก็งามอยู่แต่ว่าต้องได้กบหน่อยนึง กบหลายก็ต้องกบหน่อยนึงเพราะว่า
แล้วแต่เนาะ
แม่นคันว่าเฮาบ่กบเลย
ว่า ทางเฮาเฮ็ดหัวไม้มันงาม <laughs> เลยเพราะว่ามันอยู่ทางเทิง
อ๋อ ก็เลี้ยวเบิ่ง เบิ่งก่อนเห็นว่าตัวใดมันนั่นแหละก็จะได้ชุยๆไปนะว่าซั่นซะตัดว่า
ยังเฮา
มันบ่คือของเล็กของไม้เบิ่งตัวจริงก่อน
เลยคือเล็กแล้วจับทัดใจทัดใจเนาะ
บ่มันก็สินิ่มนวลกว่าแต่ว่างามอยู่บัดเฮาเอาขึ้นหันขึ้นนี่มัน จะคันว่าไปนำ ที่หามินโอเคอยู่
โอ้อันนี้เพิ่นก็มาแล้วเนาะ หกตับ
แม่น คือแบบนี้นี่โอเคนี่มันละเอียดแล้วมันเป็นไม้ร้อยตัวนั้นมันเป็นไม้70ร้อยกะมันก็บ่คือเหล็ก
อ๋อมันบ่คือแล้วแนวไม้แนวผ้าเอา
บ่คือ โรงงาน แต่ว่าเฮาไปแล้วลางเทื่อเฮาขึ้นไปมันมีปัญหาแหละ เจ้าเราก็ว่าโอ้ยคันเฮากบมันน้อยใจหั่นนะลุบๆจักหน่อยมันแบบนั้น คันว่ามันร้อยอีหลีก็โอเค
เลยนะ ทางสตางเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ย จ้ะจ้ะ ป้าผีใหม่เรางามมาดีนี่ โอ้ โห งานส่งมือที่ครับ ซอยกันทั้งที่ก่อน โอ้มาอัดตรงนี้ไว้
แม่น
โอ้ปลูกต้นมะม่วงเลย ปูนนี่สีดำๆค่ะแค่เนาะ
แม่น
ปูนอันยางปูนกระทิงบ่
ก็สิ
กระซิงกระ แบบออกดำๆเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจ้ะ ยังลำเบิ่ง โอ้มาทางนี้จะอ่อนแต่พักน้องแต๋วแล้วมาทางนี้ <laughs> เอ้ยสบายดีเด้อ
เออสบายด
กินีข้าวกับหยังกินนี่
ปลาดุก
เอาต้มน้ำกินบ่นี่
ต้มน้ำชา
ได้คือว่าจ้อนขาส่งพักแท้
ไปอันนั้น
ฮดพักไปเฮ็ดอะนะ
เออ
สีผักเรา โอ้คิดว่าผักหอมนี่เลยก็สิพ่อกินเราแม่นต้นดอกไม้ มาแล้วสิได้ลกออกแม่นง่ายแต่ว่ามันหลาย สิลกผักบัวพัด เลี้ยงไว้กินได้ผักบัว
ลกลูกไม้ปลูกทางใหญ่ก่อน
ไปหาปลูก โอ้ต้นพริกแล้วก็เขียวผู้ผู้แว่อยู่
อืม
เอาก่อนเอาไว้ตัวนี้อยู่นอกเลยนี่
ไม่อยู่หรอกเลย
<laughs> ยังจะตัวนี้ก่อนไม้ปลูกไว้ตัวนี้เนาะ
อืม
เมื่อไรลูกชายน่ะ
นะ
แต่ว่านอนน้ำเมสินะ
บ่ เพิ่นบ่เคยอยู่
<laughs> เพิ่นบ่เคยอยู่น้ำเฮาเนาะ
เลย
ตอนเจ้าไปอันนั่นเพิ่นนี่น้อยเติบบ่ ซ้ำบ่อันพูดนี่น้อยขี้ให้
แม่น
โอ้ เราบ่เคยอยู่น้ำแต่เรามาเยี่ยมกัน เป็นตาแพงอยู่ไดเนาะ เจ้าว่าคือเจ้าบ่อยากคือปานใด
แต่น้อยคือ ใหญ่มา
บัดใหญ่มากหน้าเราสีอัน
ยัน
ข้างสีสวยๆเนาะเจ้าคือพ่อจักสิว่าพ่อเรา
บ่
เอ้า <laughs> คันเราเป็นหน้าเป็นยิ่งงามๆได้ค่ะลูกชายเจ้าเราเป็นหน้าคนหน้าน้อยๆเนาะ เมื่อแล้วติ
เลย
บ่มาอีกบ่มื้อนี้วันอาทิตย์
บ่ฮู้
<laughs> เจ้าว่าบ่มาว่าจักเราย่าน <laughs> เราเห็นคนหลายบ่ติเราแลเด็กน้อยเนาะบ่เคยแล่นปบแล้วบ่ติเราเด้ แต่ค่อยก็ เอาเพิ่นเราก็คิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะ <laughs> นี่กกอันนี้ลกออกแม่กกน้ำผึ้งแม่แจ๋วเอ้ยนี่
อืม
เอาอยู่นะ เดี๋ยวเราลึงแล้วก็อยากมาเล่นอีกเนาะเด็กน้อยมันบ่ทันลึง
แม่น เพิ่นย้านเด้
ย่านอยู่บ่ติไป ไก่ได้แต่เว้ยไก่นี่สอยได้ได้นี่
อืม
ใส่แก้วนี่ ว้าวผิวทางผักหอมนี่งามมาเบิ่งผักหอมกัน โอ้ย จักแม่นผักหอมจักแม่นดอกไม้
อันนี้ดอกไม้
อันนี้
ดอกอะไร
ใบมันเนาะ ผักก็ที่งามไว้เลย ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่มันเป็นขี้ฝุ่นไฟเนาะมันก็เลยงาม
งัวนี่
ทางขี้งัวนี่นะ พดแล้วบ่มันนี่
ให้พ่อหดละ หดไป
ไปทางใดพาหมอลำน้อยไปทางใดล่ะ
อยู่โรงเรียน
<laughs> ไปเบิ่งโรงเรียน
ให้เพิ่นไปช่วยทางนั้น
โอ้เจ้าบ่ได้ไปบ่มื้อนี้
เลย
ไปสองมื้อแล้วเนาะ
เลย
ไปช่วยคือเก่าและหลานเราอยู่หั่นไปช่วยยังบ่ได้อีก ช่วยบ่ได้ประกาศพอกินแล้วแต่เว้ย
อืม
อีกจังหน่อยก็ได้ขั้นสมนะ ถ้าใหม่ก็มาเมื่อวานนี่เนาะงามซ้ำเอ้า ไปลง
ได้
<laughs> ไปลงเขาว่ากกอันนี้นะมันจะคือกันนะไปลงลกกกดอกไม้แล้ว ก้อนขี้อันนี้มันทับ
งัวทับ
ลูกชายมาเมื่อวานนี่ทำอิฐแล้วก็เล่นพบแล้วเนาะ เฮาคอยหยวกคอยเว้าแล้วก็ ออกมาเราก็ได้
เพิ่นไปนำเอา
เพิ่นไปนำเอา คนใด
เมียซาน
โอ้ผู้เพิ่นมานำว่านนี่นะบ่ ไปนำเอา เราย่านเด้ โอ้หน้าเพิ่นน่ะอยู่พี่
อืม
อ๋อแล้วก็ออกไปชมอยู่นา เพื่อนเพิ่นน่ะอยู่บ้านนากอยโคกบ่
ปานนโกย
เออไอ้ผู้นี้น้อยมานำมันได้จากผู้หญิง
บ้าน
หลานลูกไผนั่น
ลูกอีกคนนึงอีก
ลูกน้องบ่ ลูกน้องผัวเจ้าบ่
เลย
เพราะว่าแม่แล้วก็ไปทำงานอยู่ไทยบ่แล้วบ่
แม่
ปะกันกับพ่อบ่นั่นน่ะ
ประมาณนั้น แล้วก็บ่ฮู้นำเพิ่น
<laughs> เออเห็นว่าเห็นถามเพิ่นว่า แม่เฮาอยู่ไทยอะ
บ่ฮู้นำเพิ่น
เพราะว่าเฮาจากเพิ่นแต่เดินนี่เนาะ
เลย
โอ้แบบว่าทางน้องแต๋วนี่ไปหาลูกตลอดมันแบบว่ามันก็เลยอยากมาหาเฮาเนาะ ถือว่าน้องเพิ่นก็อยู่ ไปหาลูกอยู่เรื่อยก็คิดฮอดได้เนาะ คิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าแล้ว นี่แหละเรามาเล่นนำเดี๋ยวเราลึงเราก็มาอีกดอก มื้อนี้จักว่าสิมาอีกบ่จักมื้อนี้
บ่ฮู้นำเพิ่น
<laughs> มื้ออื่นวันจันทร์เด้เนาะ
อืม
มื้อวันจันทร์โรงเรียนมื้ออื่น คือว่าเฮ็ดสวนนะมานอนเล่นนำพี่จักคืนจังเมื่อสิ
บ่นอน
เออว่านอนอยู่สวนอยู่ติ
เลย
เออ โอ้อยู่เฮือนเพิ่นน่ะมีกันอยู่จักคนเฮือนแม่ย่า
ประมาณ8คนบ่หรือ10คน
โอ้ ประมาณพุ่นเอาตอนเจ้าเอากันตะกี้เจ้าอยู่เฮือนนำเพิ่นพุ่นบ่
แม่น
เมื่อเฮือนผัวบ่ โอ้ เอาขออนุญาตถามอันก็ได้แต่งกันข้างแน่บ่
แต่เพิ่น
โอ
กลัว้ตัวให้ขึ้นเรือน
เอาผัวตัวไอ้คืนเฮือน แล้วจังว่าจังซั่น
ทำอิฐเพิ่นบอกว่า ขึ้นมากินน้ำก่อนเราก็บ่ฮู้ขึ้นแล้วเพิ่นบ่ให้ลง
โอ้ โอ้แบบว่าขึ้นมากินน้ำก่อนขึ้นแล้วบ่ให้ลงบัดนี้
เลย
เออแต่เพิ่นบ่ได้ไหมบ่ได้หยังหาบ่
บ่
บ่แบบว่าเพิ่นอยากให้เฮาคันว่าเฮาขึ้นไปแล้วเฮาลงมาบ่ได้แบบนี้บ่ โอ้ประเพณีของอัน คนอันหยังเพิ่นเอิ้น โอ้เป็นแนวนี้ อ๋อ <laughs> เออประเพณีเพิ่นว่าให้ขึ้นไปแล้วบ่ให้ลงแบบว่าเอ้อเจ้าขึ้นมาแล้วสิได้บ่ เมือบ่ได้แบบสิบ่
เพิ่นตัวให้ขึ้นมากินน้ำ
เออ
เราก็ว่าบ่เป็นหยังบ่เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง
เออ
เพิ่นว่าถ้าคราวหนึ่งเด้อ เพิ่นไปนำเอาเถ้าแก่มา
เออ
เต็มเรือน
เออ โอ้ ตกใจแล้วบ่
เลย ทางเฮือนก็กันห้องเรียบร้อยแล้ว
โอ้แบบเพิ่นกั้นห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เลย
บ่แบบย่านแบบว่าเป็นประเพณีของเพิ่นเนาะ แบบกั้นห้องไว้เลยเอิ้นเมื่อบัดนี้นะขึ้นเฮือนติ ขึ้นกินน้ำติ
บ่ ขึ้นก่อน
เออขึ้นกัน
ขึ้นก่อน
ตกใจบ่ช่วงนะ
ตกใจเฮาก็บ่ฮู้เฮาคิดว่า ขึ้นไปแล้วบ่มีหยัง
ขึ้นไปแล้วเฒ่าแก่มาเลยบัดนี้
เลย
แล้วผูกแขนเลยบ่
แม่น
โอ้มีพระขวัญคักแน่บ่เฮ็ดไปซั่นกะ
มี
โอ้แบบเฮาขึ้นไปเลยโจมพระขวัญมาเฒ่าแก่มาเลย
ก็ผูกแขน ผูกแขนแล้วก็ แต่ง
เออ
ตัดมือคอมือแต่ง
เออสิแหละเนาะแต่ละบ้านละเมืองคันน้องแต๋วบ่เล่าให้ฟังก็บ่ฮู้เด้พี่น้องเอ้ย ประเพณีบ้านเพิ่น มันบ่คือกันเด้เนาะ
เลย
แล้วก็ ยังบ่ได้สร้างครอบครัวใหม่แล้วก็ได้เนาะ ขออนุญาตทางน้องแต๋วเพิ่นนี่ถ้าผู้นี้นี่เราก็ขี้ฮ้ายบ่ ฮ้ายเป็นอยู่บ่
ก็บ่ค่อยหายปานใด
โอ้
เพิ่นบ่มักจุกจิก
โอ้เราเป็นคนแบบอยู่เฉยๆ
อายุน้อยแต่นิสัยเป็นผู้ใหญ่
อายุน้อยกว่าเจ้า
ก็เพิ่นเลื่อนกว่าปีหนึ่ง
โอ
เฮา20 เพิ่น21
้ โอ้แต่ว่าเรานิสัยเราสิเป็นผู้ใหญ่
นิสัยเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ เฮาก็มักแน่นิสัย
อยู่กันมาจักปีจึงได้ปะกันกับเรา
ก็ประมาณปีปลาย
ปีปลายก็ได้ผู้นี้แล้วก็ปะกัน
เลย
แต่ว่าเราถ่าเจ้าว่าจะเราจังบ่เอาเมียจักเทื่อ
<laughs> บ่
<laughs> เอาเว้าหยอกเด้อพี่น้องนะ <laughs> เดี๋ยวเราคนส่วนหลายมัน บ่อยากเอาและอยากกินฮอดเมียอยู่บัดนี้
บ่ตอนอยู่นำกันเพิ่นเคยบอกเฮาว่า ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเจ้าปะข้อยข้อยสิบ่เอาไผ
โอ้ เราว่าฮะ
อืม
แบบ บางทีผู้ชายแบบว่าผู้หญิงปะแล้วแบบว่า เขาอาจสิคิดเนาะแล้วบ่อยากได้ไผอีกเลยสินะ
แม่น
ก็แม่นอยู่บ่ติเลาอันนี้ก็ได้ ตอนปะกันก็บ่ได้เครียดบ่ได้ร้ายกันบ่
บ่
โอ้แบบนี้ก็มีบ่เครียดกันก็ปะกันได้ เออ <laughs> บ่เครียดกันก็ปะกันได้พี่น้องเอ้ย ดีแล้วมันจังบ่เครียดบ่ซังกัน เวลาเราเห็นเราก็ทักถามกันเป็นปกติเนาะ
บ่บ่ได้ปากนำกัน
เอาบ่ได้ปะกันเลย
บ่เห็นหน้ากันก็ซื่อๆต่างคนต่างบ่ปาก
เวลาก็บ่ปะ แล้วว่าจังว่าเห็นกันแล้วคิดว่าเป็นหมู่เป็นพวกกันแบบสิ
บ่
บ่ปะนำกันเลย
บ่ปากนำกันเลยหากบ่มีหยัง
หากบ่ได้เครียดบ่ได้ซัง
แต่เราบ่ แม่นเราบ่ปากคือแบบเราเห็นแล้วมันตำ
โอ้มันต่ำเลย คันว่าสมมุติเราถามสิเจ้าก็สิปากนำอยู่บ่
ก็ปาก
คันเพิ่นถามเนาะ เห็นว่าปะกันแล้วก็เห็นก็ทักทายกันเป็นหมู่เป็นพวกเป็นจังได๋ลูกเต้าเฮาอยู่ดีบ่สิก็บ่กล้าถามบ่
บ่ ต่างคนต่างอยู่ บ่ได้ปากนำกัน
แต่ก็บ่ได้เครียดบ่ได้ซังเห็นแล้วมันแบบ
มันตำเราเคยอยู่นำกันแล้วมันตำ แบบมันอิ่ม
นะ ก็ดีแล้วแหละ ก็ยังดีที่ว่าลูกมาเยี่ยมมายามเฮาเนาะแต่เนาะ
เลย
ก็อย่า คนเฮาเกิดมาก็ มันบ่สมหวังไปทุกคน มันก็มีแบบซี้แหละ เพราะว่าเพิ่นว่าโตและไผคือกันแล้วบัดฮอดยานฮอดคาวมันน่ะเนาะ
เลย
ยานฮอดคาวมันแล้วก็ไปฮอดมื้อมันแหละ มีคบก็มีจาก ยังใครได้ยังใครกูตายจากกันเด้ ตายจากกันแล้วบ่เห็นกันเนาะ
แม่น
อันนี้ก็แน่เห็นลูกเห็นเต้าแล้วไปก็ยังอยู่ อ่านแบบนี้แหละชีวิตของคน มันยังอันนี้ บ่แล้วมันคือหมาก
โอ้
หรือว่าจะเอาปุ๋ยใส่บ่
บ่บ่ได้ใส่
มันคือเป็นแบบนี้เนาะ นะอย่าคือมันหยบอย่าคือถือน้ำเกลือน้ำหยัง เด็ดจะแกงหน่อไม้ย้อนมาอื้อนี่ ใหม่มาก็งามงาม ใหม่แตว มาบักลาย
สิมาเรือนอีก
ไปมาเฮือนอีกไปใช่ยากไปไป ก็มัดบ่ครบนี่นานพักแต่แตวมีมัด
บ่มี ใส่แต่ขี้งัว
แต่ว่าแล้วมันสิมาลำบาก มันยังไหลอยู่วะนี่
ได้แล้วเขาควรแล้วเขาเปิดให้
โอ้ มันเฮาตำมันตอนนั้นมันเลยบ่ลงเนาะแตว โอ้ยจะว่ามันอิ่มแล้วบ่ ใช้เปิดน้ำแล้วผู้พี่ ห้องพี่ใครอยู่ห้องพี่เนาะ
เลย
โอ้คนชี้เบิ่ง โอ้ ใส่ใส่ใส่ เอาไป โอ้ยนะ คือปึงอยู่ ทางคุณท่านได้ใส่บ่ ตอนเอาขี้ดินขึ้นรถเฮาบ่ทันมาน้ำเฮาไปตามมันได้แน่นเนาะ ดนปานใดมันจังเบิดนี่ ได้บ่ครึ่งชั่วโมง
ประมาณ30 นาที
เออนั่นละครึ่งชั่วโมง โอ้ของเนี้ยแน่นอะไรบุ ดินกับดินดานซ้ำเนาะ
ตำลงแรง
เออโอ้ พุดนี่มันเป็นคุ้มมันอัง โอ้โห แบบว่าเฮาตำมันบ่ทันได้อัน นั่นเด้
บวบอยู่
เออไปแล้วไปแล้ว มันเป็นขี้ดินดานอันนี้เนาะมันก็เลยลงยาก
หนึ่ง
คือว่าขี้ดินทรายมีแต่ทางเขาบ่จักเนาะ
ที่ได้ข้างหน้า
อืม โอ้พี่ พี่ ลองพูดใช่นะ <laughs> พูดใช่นะเด้ แห้งอะไร เด้มันก็ลงอยู่มันเปียกอยู่ได้ทางลมก็ดีเด้
อืม
เนาะ คันมันบ่คงอ่ะเฮาเป่งเฮาทางลงบ่ได้ดอกแก้ว
อืม
อืม เอ้ โอ้ยพุ่นน่ะมันจะลงฮอดพื้นโอ้มันฮอดแล้วหอมนี่ค่ะ หรือว่าทางนี้ว่ามันบ่ทันฮอด
ขนาด
ยังบ่ได้แต่นะ ทำกับคุดกระปู เอ้มันลงทางพื้นอยู่ได้แต่ว่าเลยสิ เรื่อยลงพุ่นน่ะมันเทิดพอแห้งผู้เนี่ย
อืม
อืม
มัน
เดี๋ยวบุดเมียนก่อน เฮ้ย ทำบุดบุดลงพี่ มันก็บ่เต็มได้เทื่อแล้วพี่เนาะ
อืม
พี่ พี่ <laughs> ออกมาแล้วจ้ะ จิกไว้แล้วก็บ่อยู่ มันขี้ดินลานหลายเนาะ ว่าง ป้าพี่ อุดมันกัน <laughs> นะหมุนนิดหน่อย หมุนนิดหน่อยออก โอ้ยไอเด้แต๋วเอ้ย อืม โอ้ โอ้ เอาน้ำมาใส่เนาะโอ้ บ่มีหยังเลยอันนี้ กระเปื้องอยู่บ่
เออ
โอ้ยังบ่ ขี้ดินยังบ่ถึงบ่ทางพื้นมันนี่
มีเก็บแต่ทั้งเทิง
เออทางลุมกระเปื้องอยู่
ได้ละ
ได้แล้วบ่ <laughs> โอ้ได้น้ำมาเลย อะไร นะ โอ้นะ ใช่แล้วอันบ่แดดปานใด ซาจังใดก็คลิปนี้เฮาก็สิขอพักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละสบายดีเด้อแต๋วเด้อ
โอ้ยสบายด
เด้อให้ทั้งน้องแต๋วเพิ่นก่อนพี่น้องแล้วคลิปนี้ขอโตมลาพระจากพี่จากน้องไปก่อนขอบคุณเพื่อสุขุสุขคนที่เขาเบิ่งเขาส้มสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี
ี